กล้าไปไหม สิบ ป่าชวนสะพรึง อันตรายที่สุดในโลก ป่ากินพื้นที่มากกว่า สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของโลก และยังเป็นบ้านของสิ่งมีชีวิตนานาสายพันธุ์ เต็มไปด้วยปริศนาที่ชวนให้ค้นหา แต่ก็แฝงไปด้วยความอันตราย ไม่ว่าจะเป็นอันตรายจากสัตว์ป่า โรคภัยไข้เจ็บ ไปจนถึงความเชื่อเหนือธรรมชาติ รายการ Top Rank ใน อี พี นี้จะพาเพื่อนๆไปสำรวจ สิบ ป่าอันตรายและน่าสะพรึงที่สุดในโลก จะมีที่ไหนบ้างต้องติดตามกันให้จบคลิปนะครับ สิบ ป่าซิงกี้ มาดากัสการ์ ป่าซิงกี้ตั้งอยู่ใกล้ชายฝั่งตะวันตกของมาดากัสการ์ ครอบคลุมพื้นที่ หกร้อยหกสิบหก ตารางกิโลเมตร โดยคำว่าซิงกี้ในภาษาท้องถิ่นหมายถึงที่ที่ไม่อาจเดินเท้าเปล่าได้ ชื่อนี้ได้มาจากหินปูนรูปทรงประหลาดที่มีขอบคมกริบคล้ายใบมีด จนทำให้มันถูกขนานนามว่าป่าแห่งมีด ซึ่งหินเหล่านี้เกิดจากการกัดเซาะตามธรรมชาติของน้ำที่มีฤทธิ์เป็นกรดเป็นเวลานานนับล้านปี ทำให้หินปูนที่เคยเป็นที่ราบสูงใต้ทะเล ถูกแกะสลักเป็นหินที่ดูสูงตระหง่านและอันตราย แม้จะเต็มไปด้วยอันตรายแต่ป่าหินซิงกี้ก็เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยสำคัญของพืชและสัตว์ป่า ซึ่งหินที่แหลมคมนี้เองได้ช่วยปกป้องพวกมันจากนักล่า เก้า ป่าซัมบิซา ไนจีเรีย ป่าสงวนแห่งนี้ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของไนจีเรีย ครอบคลุมพื้นที่ทุ่งหญ้าสวรรณาทางตะวันตกของซูดาน และปัจจุบันอยู่ภายใต้การปกครองของกลุ่ม ไอซิล หรือ Islamic State of Iran and the Levant ทำให้ภัยคุกคามที่ร้ายแรงที่สุดของป่าซัมบิซาไม่ใช่มาจากธรรมชาติ แต่มาจากมนุษย์ โดยเฉพาะกลุ่มก่อการร้ายโบโกฮาราม ที่ใช้ป่าแห่งนี้เป็นฐานที่มั่นทางยุทธศาสตร์ และเป็นจุดเริ่มต้นในการโจมตี เมื่อสถานการณ์ยิ่งทวีความรุนแรงขึ้น จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมป่าซัมบิซาจึงเปลี่ยนจากสถานที่ท่องเที่ยวเป็นพื้นที่ที่โหดร้าย และเต็มไปด้วยภัยอันตรายจากความขัดแย้งของมนุษย์ แปด ป่ารอบน้ำตกจอดตั้งอยู่ในรัฐกรณากตะหรือกรานาตะ มีน้ำตกที่สูงเป็นอันดับสองของอินเดีย ซึ่งถือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีพลังทางจิตวิญญาณ แต่การเดินทางไปต้องผ่านเส้นทางป่าทั้งทึบและอันตราย ป่าแห่งนี้ยังเต็มไปด้วยความลึกลับจากถ้ำอันมืดมิด และพื้นที่ที่ยังไม่ถูกสำรวจ เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าที่สามารถซ่อนตัวได้อย่างง่าย แม้จะมีอันตรายมากมาย แต่ความงดงามของป่าก็ยังคงดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ตลอดทั้งปี ยกเว้นช่วงฤดูมรสุมที่ห้ามเข้าโดยเด็ดขาด เจ็ด ป่าโฮยาบาชุ โรมาเนีย ป่าแห่งนี้มีชื่อเล่นว่าสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาแห่งทรานซิลเวเนีย กินพื้นที่ถึง สองร้อยเก้าสิบห้า เฮกตาร์ หรือประมาณ หนึ่งพัน ปดร้อยสี่สิบสาม ไร่ เป็นป่าที่มีความลึกลับและอันตรายที่สุดแห่งหนึ่งของโลก แต่ก็ยังได้รับความนิยมจากคนท้องถิ่นและนักท่องเที่ยวที่ต้องการสัมผัสประสบการณ์เหนือธรรมชาติที่มีชื่อเสียงจากรายงานเรื่องราวลี้ลับมากมาย เช่น การพบเห็นเด็กหญิงตัวเล็กๆ เดินอยู่ในป่า ต้นไม้รูปร่างแปลกตาที่สร้างทัศนียภาพอันน่าพิศวง ทั้งหมดนี้ทำให้ป่าโอบายาชุเป็นจุดหมายปลายทางในฝันสำหรับผู้ที่หลงใหลในสิ่งเร้นลับ หก ป่ากาชโรลี ประเทศอินเดีย ป่ากาดชิโรรีตั้งอยู่ในรัฐมหาราษฏระหรือมหาราษฏราของอินเดีย แม้จะขึ้นชื่อเรื่องความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ แต่ความอันตรายที่แท้จริงไม่ได้มาจากป่าไม้หรือสัตว์ป่า แต่มาจากกลุ่มกบฏนักสไลเมาอิส โดยกบฏกลุ่มนี้ได้ใช้ป่าเป็นฐานที่มั่นในการต่อสู้กับกองทัพอินเดีย ด้วยเหตุนี้ป่ากาดสโรลีจึงไม่ใช่สถานที่ที่เหมาะสำหรับการท่องเที่ยว และยังคงเป็นพื้นที่ที่ต้องเผชิญกับภัยคุกคามจากความขัดแย้งทางอาวุธอย่างต่อเนื่อง ห้า ป่าฟีทาว ฟอร์ริเวอร์สเตท สหรัฐอเมริกา ป่าสงวนแห่งนี้มีชื่อเสียงด้านอาชญากรรมและปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ โดยตลอดหลายปีที่ผ่านมามีการพบศพในสถานที่ที่น่าสยดสยองหลายครั้ง รวมถึงรายงานเกี่ยวกับลัทธิบูชาซาตานที่เพิ่มมากขึ้น นอกจากอันตรายทางกายภาพแล้ว ป่าแห่งนี้ยังถูกปกคลุมไปด้วยตำนานที่เล่าขานถึงว่าถูกสาปโดยชนพื้นเมืองอเมริกัน ที่ถูกกระทำอย่างโหดร้ายในยุคอาณานิคม ซึ่งทำให้บรรยากาศของป่าเต็มไปด้วยความน่าขนลุกสุดชวนสยอง สี่ ป่าเดอริงวูดส์ ประเทศอังกฤษ ป่าเดอริงมีอีกชื่อหนึ่งว่าป่ากรีดร้อง เป็นป่าที่น่าขนลุกที่สุดในอังกฤษ ตั้งอยู่ในเทศมณฑลเขาป่าแห่งนี้ล้อมรอบหมู่บ้านพักครี ซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นหมู่บ้านที่มีผีสิงมากที่สุดในประเทศอีกด้วย ป่าเดอริงเต็มไปด้วยเรื่องเล่าขานถึงปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ โดยเฉพาะเสียงประหลาดที่ได้ยินไปทั่วทั้งป่าทำให้มีบรรยากาศที่ดูน่าสะพรึงกลัว แม้จะเป็นสถานที่ที่น่าหวาดผวา แต่ป่าแห่งนี้ก็ยังคงดึงดูดนักสำรวจและผู้ที่ชื่นชอบเรื่องผีจากทั่วทุกมุมโลกให้เดินทางมาสัมผัสประสบการณ์ลี้ลับด้วยตัวเอง สาม ป่าฝนคองโก ป่าฝนคองโกเป็นหนึ่งในป่าที่มีความสำคัญทางนิเวศวิทยามากที่สุดและอันตรายที่สุดในโลก ครอบคลุมพื้นที่ในสาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโก แคเมรู กาบอง และสาธารณรัฐแอฟริกากลาง นอกจากจะเป็นบ้านของพืชและสัตว์ป่าหายากนานาชนิด ได้แก่ กอริลลา ช้าง และเสือดาวแล้ว ป่าแห่งนี้ยังเป็นแหล่งแพร่พันธุ์ของโรคร้ายแรงอย่างอีโบลาและไข้เหลืองอีกด้วย สอง ป่าอาโอกิกาฮาระ ประเทศญี่ปุ่น ป่าอาโอกิกาฮาระ เป็นป่าทึบที่อยู่เชิงภูเขาไฟฟูจิ ในจังหวัดยามานาชิ ห่างจากโตเกียวเพียงไม่กี่ชั่วโมง เป็นที่รู้จักในฉายาป่าฆ่าตัวตาย และป่าผี เนื่องจากเป็นสถานที่ที่มีผู้คนเลือกมาจบชีวิตตัวเองมากเป็นอันดับสองของโลก และยังถูกเล่าขานว่าเป็นที่อยู่ของสิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติ แม้ป่าแห่งนี้จะเป็นจุดหมายปลายทางที่ได้รับความนิยมในหมู่นักเดินป่า แต่ตัวเลขการฆ่าตัวตายที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมา โดยในช่วงปี สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบห้า มีผู้เสียชีวิตในป่ามากกว่า หนึ่งร้อย ราย ทำให้รัฐบาลญี่ปุ่นตัดสินใจหยุดเผยแพร่สถิติการฆ่าตัวตาย เพื่อยับยั้งไม่ให้ผู้คนเดินทางมาจบชีวิตตัวเองที่นี่เพิ่มขึ้นอีกด้วย อันดับหนึ่ง ป่าฝนอเมซอน อเมริกาใต้ ป่าฝนอเมซอนได้รับการขนานนามให้เป็นป่าที่อันตรายที่สุดในโลก และครองตำแหน่งป่าเขตร้อนที่ใหญ่ที่สุดในโลก ด้วยพื้นที่กว่า หก ล้านตารางกิโลเมตร ครอบคลุมหลายประเทศของทวีปอเมริกาใต้ โดยกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ในบราซิล พื้นป่าแห่งนี้เป็นแหล่งรวมความหลากหลายทางชีวภาพ เป็นบ้านของสิ่งมีชีวิตหลายล้านชนิดทั้งพืชและสัตว์ที่ยังไม่ถูกค้นพบ จึงมีความสวยงามและและอันตรายในทุกซอกทุกมุม ทั้งจากอสรพิษร้ายและพืชที่มีพิษที่สามารถฆ่าชีวิตคุณได้ในพริบตา เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ สิบ ป่าชวนสะพรึง อันตรายที่สุดในโลก อยากจะลองไปสัมผัสประสบการณ์หฤโหดที่ไหนมากที่สุด คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Benyiam Channel และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดต แล้วกลับมาพบกับรายการ Top Rank ได้ใหม่ในคลิปหน้าครับ